สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านมาชมลิงตัวเล็กที่สุดในโลกนะคะ ลิงตัวเล็กเนี่ยจะมีชื่อเรียกเฉพาะเขาชื่อว่า Tarsier ค่ะ ขณะนี้เราได้อยู่ที่ Tarsier Conservation นะคะที่ Bohol ค่ะ ลิง Tarsier จะตัวเล็กแค่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
There's a guide already there to assist you.
อ่าโอเคโอเค thank you so much.
Okay, ma'am.
Hi อ๋อเขาชี้ให้เราดูเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่คือ Tarsier นะคะ Tarsier จะมีลักษณะพิเศษ คือตาโตมาก มีตัวขนาดเล็กค่ะ เล็กเท่ากับฝ่ามือผู้ชายนะคะ แล้วมีหางยาวกว่าลำตัว Tarsier เนี่ยจะออกหากินในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็จะหลับในตอนกลางวันค่ะ เขานิ่งจังเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะตัวเล็กๆ เล็กมากเลยอะ ตัวนี้ออกสีน้ำตาลนะคะ ท่านผู้ชมเห็นหางเขาไหมคะ หางเขาจะยาวกว่าตัวเขาอีกค่ะ เขาสามารถกระโดดได้สูงมากนะคะ ซึ่งชื่อ Tarsier เนี่ยได้มาจากชื่อทาซาล แล้วก็ทาซาลก็มาจากทาซานนั่นเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว้าว ตัวเล็กมากเลย นิ่งมากเลยอะ ท่านผู้ชมค่ะตัวนี้หลบฝนนะคะ เห็นไหมคะ He's so quiet. Is it sleeping?
Open eyes. Open eyes.
Oh, it's not sleeping, it's moving. โอ้ก็ตื่นอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ อุ๊ย หลับตาด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตาโตมากค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ